สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเลยนะจ้า มาพบกับสาวม้งอีกแล้วนะจ้า วันนี้สาวม้งจะพาพี่น้องมากินข้าวเปียกขาหมูนะจ้า อันนี้จะเป็นเส้นข้าวเปียกเด้อจ้า ถ้วยบักใหญ่เด้อจ้า เห็นบ่ ขาหมูก็ขาบักใหญ่เด้อจ้า โอ้โห ข้าวเปียกขาหมู อ่ะ กรอบๆ นะจ๊ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เบิ่งคือสิอันน้ำบ่อยากแดงปานใด แต่ว่าสาวม้งบ่ได้ใส่หมากเผ็ดที่ว่าอันเขาทอดน้ำมันหั้นนะ อ่ะ สาวม้งซอยหมากเผ็ดสดๆ ใส่ ตำหมากเผ็ดสดๆ ใส่นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ก่อนจะไปกินนี่ สาวม้งขออัน ขออัน อันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวม้งเด้อจ้า มาแซ่บๆ นำกันเลยนะจ๊ะ โอ้ย บ่วงก็บ่วงบักใหญ่ มา มาเส้นก่อนเลยจ้า อืม เฮ็ดเองกินเองแซ่บ ยังฮ้อนๆ อยู่เลยเด้อ อืม เห็นบ่หมากเผ็ด หมากเผ็ดสด เห็นบ่ เขาฮ้องว่าอันอิหยังเกาะ หมากเผ็ดเจียวอะ โตอันเขาขายอยู่ตลาดหั้นนะ เขาเอาน้ำมันเฮ็ดเนาะ เขาเอาอันโตหมากเผ็ดบดหั้นมา เอาน้ำมันคนใส่แล้วมันอยากมันหลาย อยากเขาก็เฮ็ดบ่อยากแซ่บนะ บ่แซ่บคือเฮาซอยหมากเผ็ดอันสดๆ แบบนี้ใส่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มา มาแซ่บๆ เลย อืม ขาหมู ขาใหญ่เด้อ โอ้ย จักสิกินอยู่ไสมาเนาะ อืม แซ่บแฮง อืม ผักกับก็มีหอมลาบ หอมลาบกับสลัดเด้อจ้ะ อืม แซ่บ ถ้วยใหญ่ บ่แม่นถ้วยน้อยเด้อ ถ้วยใหญ่เด้อจ้า อุ้ย เส้นนี่กะเมินแท้วะ บ่วงก็แม่นบ่บ่แม่นบ่วงน้อย <laughs> บ่วงน้อยย้านมันสิอั่น เอาปะไว้นี่แล้วย้านมันสิอั่นหลุดลงนะ อืม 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 แม่นบ่ ขาหมูกรอบเลยจ้ะ เราเอาไปต้ม ต้มเลยแล้วก็เอามาทอดน้ำมัน ทอดน้ำมันแล้วแล้วก็เอามาเฮ็ดน้ำ น้ำข้าวเปียก อืม แซ่บ อืม แซ่บ อืม ผักลวกนะจ๊ะ อืม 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 เห็นบ่ อืม เอาไว้นี่จ้ะ บ่อยากให้มันถึกน้ำข้าวเปียกแล้ว จุ่มทีนี้ นี่เด้อ อืม น้ำเข้มข้นแฮงเด้อ เห็นบ่ แซ่บแซ่บบ่ได้ใส่หยังเด้ โอ้แซ่บ อืม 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 หัวแตกหัวสายไปเลย อืม อืม ตำก็ตำใส่ ซอยก็ซอยใส่ หมักเผ็ดหั่นน่ะ อืม อืม โอ้ย อืม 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 โอ้ย อืม อืมถ้วยบักใหญ่ อืม อืม แซ่บเลยเนาะ อืม เหลือกระดูก อืม แซ่บ สำหรับมื้อนี้แล้วแม่นสาวม้งเอาข้าวเปียกขาหมูมาฝากพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนนะจ๊ะ แซ่บแฮงเด้อจ้ะ ถ้วยบักใหญ่กินจนหมดยังเหลือแต่น้ำแกง นี่เนาะ โอ้ แซ่บแฮงเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยากนะ ไปเฮ็ดเอาเด้อ ไปเฮ็ดกินเนาะ อันซื้อขาหมูมาแล้วก็ต้ม ต้มให้พอดี พอดีสุกหั้นนะ พอดีสุกแล้วก็เอามาทอดน้ำมัน ใส่น้ำมันหลายๆ แล้วก็ทอดน้ำมัน ทอดให้มันกรอบๆหน่อยนึง แล้วก็เอาออกมา แล้วก็ตั้งหม้อใส่น้ำแกง แล้วก็เอาขาหมูใส่ อ่ะ แล้วก็เอาน้ำแกงตัวนี้เลยเนาะ มันดีเด้ มันก็บ่มันหลายเนี่ย พอดีแซ่บเด้ เข้มข้น เห็นบ่ อิหยังก็บ่ได้ใส่เด้ ใส่แต่อันใส่แต่ปรุงแต่เกลือแป้งนัวหน่อยนึง น้อยนึงน่ะบ่หลายเนาะ อ่ะ แซ่บหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่ะสำหรับที่ไผที่ว่ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวม้งด้วยเด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวม้งก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนที่ให้เกียรติรับชมสาวม้งมาตลอดเด้อจ้า สวัสดีจ้า